สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมา ชมตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พันวิทมอส สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้ได้ตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง ห้าสิบ โวลต์นะครับ แอมป์ก็ตามค่าที่บอกนี่นะครับ ก็เป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์หารโวลต์ก็จะได้เป็นกระแส เป็นแอมป์นะครับ แล้วก็ผ่าน คิว ซี ผ่านการทำแล้วก็ test ทุกตัวนะครับ แล้วก็ที่เห็นปุ่มข้างหลังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Overload Switch Overload นะครับ จากที่ท่านได้ดูไปในคลิปก่อนๆนะครับ เราก็จะมีให้เห็น แล้วก็ได้ใช้กันเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์นี่นะครับ เรา เป็นที่การันตี กันมานานนะครับ ตัวนี้ สำหรับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ มี สองร้อยห้าสิบ วัตต์ มี ห้าร้อย วัตต์ พัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์นะครับ มีหลายท่านก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เป็นการเอาไปควบคุมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์แปลงถ่าน มอเตอร์สองสายนะครับ สองสายแบบนี้นะครับ เอาไปต่อสายเข้านะครับ แล้วก็เอาไฟออกเลย เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ เรามาลองต่อสายไฟ ใช้งานกันจริงๆเลย นะครับ เอาตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ ลองตัวแรกตัวนี้เลย สุ่มเทสนะครับ ตัวนี้เรามีจำนวนมากนะครับ จะเป็นวงจรจาก จริงๆวงจรพวกนี้ไม่ใช่ว่าของใครเป็นของใครหรอก เพราะว่ามันเป็นวงจรสากลนะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะบอกว่าผลิตจากจีน ผลิตจากญี่ปุ่น จะผลิตจากที่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบหรือว่าเราทดสอบแบบไหน มากกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า อันนี้วงจรทำจากญี่ปุ่น วงจรทำจากจีน จากจีนจะไม่ดี จากญี่ปุ่นจะไม่ดี หรือจะดีกว่าไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้ววงจรพวกนี้มันอยู่ที่การออกแบบ นะครับ วงจรเดิมจริงๆก็ออกแบบมาระดับหนึ่ง แต่เวลาเรามาใช้งานจริงเราก็ พัฒนาหรือว่ามา modify ทำให้ เรียกว่าขั้นตอนการผ่านกระแสหรือว่าผ่าน การทำงานดีกว่านะครับ เขาก็จะ ไปได้ดีกว่า เขาก็จะทนกว่านะครับ แล้วเราก็ใช้สวิตช์ overload ด้วย overload นี่ก็จะช่วยให้ เขาทำงานได้ดี ตอนนี้เรา ใช้ไฟอยู่ที่ สิบสองโวลต์นะครับ เนี่ยนะครับลองฟังเสียง บางตัวก็จะมีเสียงบางตัวไม่มีเสียงนะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบคือผลิตความถี่นะครับ เสียงที่วีดนั่นก็คือความถี่นะครับ ความถี่ที่ปล่อยไปเป็นติ๊ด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 อย่างที่ว่านะครับ แล้วก็ ยืดเวลาในการ ปล่อยไฟในแต่ละตึ๊ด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  นะครับ นะครับเร่ง เราใช้ไฟสักยี่สิบสี่โวลต์ไปเลยนะครับ กินกระแส ยิงมอเตอร์มอเตอร์ตัวนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ นะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์ เราสองร้อยห้าสิบวัตต์ไปใส่ตอนนี้มันยังไม่มีโหลดมันเลยไม่มีไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองตัวหนึ่งเราลองเอาตัวนู้นมาลอง สุ่มมาเลยนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบสี่โวลต์ ตัวนี้จะเป็นเอ่อสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ สองร้อยห้าสิบวัตต์กระแสก็จะสูงกว่านะครับ เราก็ ปิดไฟไป เบาไฟไปก่อนนะครับเบาไฟแล้วเราก็ คลายน็อตออกมา น็อตตัวนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับตัว connect connect connector ตัวนี้นะครับ จะเป็นทองเหลือง แล้วก็ใส่สายเข้าไป ใส่สายแล้วก็ขัน ตรงนี้เราต้องขันให้ตึงนะครับแล้วก็เวลาจะใช้งานจริงเราควรจะปอกสายใหม่ตรงนี้นะครับปอกสายใหม่แล้วก็ เชื่อมบัตรกรีให้เขา มีตะกั่วเชื่อมล้อมรอบก่อนนะครับเพื่อให้สายไฟเขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพด้วยการ ตะกั่วเป็นจะเป็นตัวรวมปลายสายนะครับ รวมปลายสายทำให้ปลายสาย ติดกันดีนะครับ อันนี้เราลอง เร่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ให้ดูประสิทธิภาพการทำงาน ตัวนี้จะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ เราใช้สำหรับ ควบคุมมอเตอร์ ควบคุม มอเตอร์ ตัวนี้จริงๆก็คือเรียกว่า สปีดคอนโทล นะครับ สปีดคอนโทล ก็ใช้ในการควบคุมมอเตอร์นะครับ ทำให้มอเตอร์หมุน ตามที่เราต้องการนะครับ เหมือนคันเร่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือคันเร่งรถทั่วไปเครื่องยนต์นะครับเวลาเร่งก็คือเร่งเร่งวื้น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 แต่ไม่มีผลกับ กำลังนะครับ ไม่มีผลกับลำกำลังเครื่องว่าจะแรงเพิ่มขึ้นจากเดิมหรือว่าน้อยลงนะครับกำลังเครื่องยนต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกรณีของเกียร์ทดนะครับ ก็คือถามว่าทำไมมอเตอร์ไซค์ถึงมีหลายเกียร์ ก็แบบเดียวกันนะครับ มอเตอร์ไซค์มีหลายเกียร์ก็เพราะว่า เครื่องยนต์ไม่สามารถที่จะ มีกำลังได้ ทุกระดับนะครับ มันอาศัย torque หรืออาศัยแรงเหวี่ยงแรงหมุนของเครื่องตัวเครื่องเองตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวเพลา ทีนี้เดี๋ยวเราลองตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เราลองกับมอเตอร์รอบช้าสองร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกันนะครับยี่สิบสี่โวลต์ รอบช้า ก็เรียกว่าถ้าเราใช้กับมอเตอร์รอบเร็ว มันก็จะมีแรงระดับรอบเร็วนะครับแต่ถ้าเราใช้มอเตอร์รอบช้าก็จะมีแรงระดับรอบช้า เปรียบเหมือนกับว่า ถ้าเรา ใช้รอบช้าก็ใช้ขึ้นเนินวิ่งขึ้นเนินนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ รอบช้าก็วิ่งขึ้นเนินเกียร์หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ ถ้ารอบเร็วก็คือ เกียร์สี่นะครับเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับ อันนี้เร่งสุดก็ยังหมุนอยู่แค่แปดสิบรอบตัวนี้เร่งสุดหมุนอยู่ที่ สอง สี่ร้อยรอบนะครับสี่ร้อยรอบตัวนี้หมุนอยู่แค่แปดสิบรอบอย่างนี้นะครับ รอบก็จะผิดกันตัวนี้ก็จะไต่ขึ้นเนินได้สบายเลยแต่ตัวนี้ก็จะ วิ่งที่เกียร์สี่วิ่งความเร็วสูงได้นะครับ แต่ขึ้นเนินไม่ได้เพราะมันอยู่ที่เกียร์สี่ตัวนี้อยู่เกียร์หนึ่งนะครับมันก็จะหมุนวิ่งมันก็ขึ้นได้ นะครับ ก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นเก่าๆนะครับเวลาที่เราใส่เกียร์หนึ่งเราก็จะไปวิ่งเร็วไม่ได้แต่ถ้าเราใส่เกียร์สี่เราก็จะขึ้นเนินไม่รอดอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอัตราทด แรง torque แรงบิด นะครับ แล้วก็ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ตัวนี้บางคนบางท่านนะครับ ไม่เข้าใจก็มอเตอร์มันหมุนเร็วอยู่เอาตัวนี้มาลดความเร็วนะครับ มันเร็วเกินไปอย่างรถรถตัดหญ้าไฟฟ้ามันวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ท่านก็เอาตัวรถ รถไฟไปลด มันก็มันก็วิ่งช้าลงแต่มันไม่มีแรงนะครับ วิธีการก็คือด้วยอันเดียวกัน โดยวิธีการเดียวกันก็คือความเร็วสูง เราทดด้วยการใช้เกียร์ดีกว่านะครับ เราทดด้วยเกียร์ลงมา หรือเวลาเราคำนวณหามอเตอร์ที่จะใช้ก็คือเอา มอเตอร์ที่ความเร็วใกล้เคียงนะครับ ทดแล้วใกล้เคียง แล้วเราเบารอบลงมาจะได้เปอร์เซ็นต์การ แรงบิดมากนะครับ ใช้ได้ ก็เรียกว่า สปีดคอนโทรล นี่ก็จะแรงบิดจะอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แบบนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีแรงอยู่นะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีแรงแล้ว นะครับ ก็เหมือนเครื่องยนต์นะครับ เวลาเราใส่เกียร์สี่เร่งเครื่องมันก็จะไม่วิ่งนะครับ ใส่เกียร์สี่จอดอยู่ ใส่เกียร์สี่ไม่วิ่ง แต่ถ้าใส่เกียร์หนึ่งนะครับ เร่งนิดเดียวก็วิ่งแล้ว เพราะว่าเขาทดรอบนะครับ ตัวนี้ก็เราเอาตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์มาให้ดูนะครับ เราจะมี คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ คิว อาร์ Code สามารถถ่าย คิว อาร์ Code เพื่อดูติดตาม หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดของ กลุ่มนักประดิษฐ์ได้นะครับ แล้วก็ราคาสินค้าก็จะเป็นราคาตามหน้าเว็บตลอดนะครับ แล้วก็เรายังมีราคาสำหรับสมาชิกที่เป็นช่างนะครับ ราคาช่าง ราคาช่างก็จะเป็นราคาโอนเงินก่อนนะครับ ท่านสามารถโอนเงินเข้ามาสั่งทำนะครับ จะเป็นราคาช่าง แต่ถ้า ท่านไม่ได้สั่งทำทั่วไปนะครับ ท่านก็จะเป็นราคาขายนะครับ ราคาขายหรือราคาเก็บเงินปลายทางนะครับ <coughs> ครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็นำเสนอให้ท่านดูเพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็สามารถติดต่อหรือเข้าไปดูรายละเอียดในหน้าเว็บก่อนได้นะครับ เพื่อไม่ พลาดนะครับ แล้วก็ดู เพื่อความมั่นใจนะครับ การันตีของเรานะครับ ก็ดูที่รายงานการจัดส่งนะครับ เราจะมี รายงานการจัดส่งเป็นสารบัญเป็นระเบียนเหมือน เอ่อ เป็นรายบุคคลไปนะครับ ในแต่ละจังหวัดเราแยกเป็นจังหวัดจังหวัดไว้นะครับ เพื่อ การแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับนักประดิษฐ์ อิสระคิดนอกกรอบหรือร้านนักประติดนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ ท่านที่มารับชมใหม่ๆก็ สามารถที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะดำเนินการถ่ายทำแล้วก็ลงให้ท่านชมต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ